สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทั้งจากทางฝั่งลาวและฝั่งไทย เข้าสู่ช่อง YouTube ลาวไทยสองฝั่งโขง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทับลาวสตอรี่ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าลาวเตรียมโดนไทยงดส่งน้ำมันให้ หลังขับไล่บริษัทปตท.ออกจากลาว ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ล่าสุดกลายเป็นข่าวใหญ่ ปัญหาระดับชาติหลังจากที่มีสื่อลาวได้มีการรายงานว่า ปัจจุบันผู้จัดการบริษัทปตท.ในประเทศลาวได้มีการถูกเจ้าหน้าที่ลาวนั้นควบคุมตัวและถูกส่งกลับไปประเทศไทย และในขณะเดียวกันก็มีคนลาวจำนวนมากสันนิษฐานว่าเป็นเพราะการที่ปตท.ในประเทศลาวได้มีการออกมาแจ้งก่อนหน้านี้ว่าประเทศลาวอาจจะขาดแคลนน้ำมันอีกครั้ง คนลาวทั่วประเทศพากันแตกตื่น ทำให้ทางการลาวต้องรีบออกมาจัดการลงโทษต่อการกระทำของบริษัทปตท.ลาวอย่างทันที ด้วยการขับไล่ผู้จัดการชาวไทยของบริษัทปตท.ลาวจำกัด ส่งกลับประเทศไทยและอย่ามาเหยียบแผ่นดินลาวอีกต่อไป เรื่องนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะส่งผลกระทบต่อสปป.ลาวโดยเฉพาะต่อความสัมพันธ์ของสองชาติลาวไทยที่ดูๆแล้วคงไม่จบง่ายๆ ล่าสุดปรากฏว่ามีรายงานจากสถานทูตไทยที่ประเทศลาวไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้ โดยได้มีการส่งหนังสือเอกสารไปถึงทางการลาว โดยมีเนื้อหาว่าสถานเอกอัครราชทูตได้มีการรับรายงานว่าเมื่อ สิบแปด กันยายน กรรมการผู้จัดการบริษัทปตท.ลาวจำกัด ได้มีการถูกควบคุมตัวในนครหลวงเวียงจันทร์ โดยมีเจ้าหน้าที่ตม.ควบคุมตัวและถูกส่งกลับไปประเทศไทย สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ทราบสาเหตุที่มา ดังนั้นสถานเอกอัครราชทูตจึงขอความกรุณากระทรวงการต่างประเทศแห่งสปป.ลาวให้มีการประสานงานกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริง และขอให้มีการแจ้งรายละเอียดให้กับสถานเอกอัครราชทูตได้รับทราบต่อไป โดยสำหรับเหตุการณ์ที่ขับไล่ผู้จัดการบริษัทปตท.ลาวกลับไปประเทศไทย จะเป็นการลงโทษตามระเบียบ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบก็ต้องมาตกอยู่ที่สปป.ลาว อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าประเทศลาวนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยเป็นหลัก จากการที่ขับไล่ผู้จัดการปตท.ลาว อาจจะทำให้บริษัทปตท.ในประเทศไทยที่เป็นรายใหญ่ในประเทศไทย อาจจะเริ่มไม่มีความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในประเทศลาว และอาจจะมีการปิดตัวเลยก็ว่าได้ บางปั๊มเริ่มปิดตัวลงและไม่มีน้ำมันเลย อาจจะมีการคว่ำบาตรลาว ไม่ส่งน้ำมันให้กับลาว ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าสูงสุดกลับสู่สามัญค่ะ ขี่เกวียนสนุกดีนะ เหมาะกับสภาพถนนด้วย ลาวได้สิทธินั้นทันที ช่างสรรหาเรื่อง กรรมติดจรวด ไทยดีด้วยช่วยเหลือ แต่ตอบแทนโดยการแทงข้างหลัง ทำอะไรได้อย่างนั้นค่ะ เมตตากรุณามุทิตา ได้สุดท้ายก็ปล่อยวัดเอ้ย ปล่อยวาง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผู้นำลาวเขาคิดยังไงกับเรา รู้แล้วนะ ฝากถึงแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทย คงถึงวาระที่เราจะเชิญพวกคุณทุกคนกลับประเทศแล้วนะ เพราะผู้นำประชาชนเขาไม่เอาไทยแล้ว ถึงจะสงสารคนลาวที่มาขายแรงงาน แต่สิ่งที่ทำกับไทย สิ่งที่ไทยได้รับนั้น คุณคุณก็เห็นแล้วนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าคิดจะอยู่ประเทศลาว ต้องพูดได้แค่คำว่าชมเชยชมเชย เศรษฐกิจลาวอดีดี ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยเราคิดแต่เพียงฝ่ายเดียวว่าลาวคือพี่น้องกัน แต่คนลาวน่ะไม่เคยคิดอย่างนั้น และดูเหมือนว่าคนลาวจะรังเกียจคนไทยเราอย่างมาก ดูได้จากการกระทำที่ผ่านๆมา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ปตท.เขาก็แจ้งลูกค้าของเขา เขาไม่ได้บอกว่าประเทศลาวจะขาดแคลนน้ำมัน ประเทศลาวทำแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติคนไทย เมื่อเป็นแบบนี้ไทยก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปให้เกียรติลาว ตัดสัมพันธ์ทางการทูต หยุดความช่วยเหลือ เงินกู้ ผลักดันแรงงานลาวกลับไปตายที่บ้าน ปิดด่านพรมแดน ให้คนลาวอพยพไปหาไอ้เวียด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวหวั่น ไทยเอาคืน หลังมีคนไทยในลาวถูกเนรเทศขับไล่กลับไทย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังจากสื่อลาวแห่ประโคมข่าวเรื่องคนไทยที่เป็นผู้จัดการบริษัทปตท.ในประเทศลาวได้ถูกเนรเทศขับไล่กลับไปประเทศไทย หลังจากสร้างกระแสว่าประเทศลาวขาดแคลนน้ำมัน จนทำให้งานนี้คนไทยแห่มายืนยันว่าให้งดส่งน้ำมันให้กับประเทศลาว งดรับแรงงานลาว และงดไปเที่ยวประเทศลาวอย่างถาวร คดีพลิกจากกระแสดราม่าหนุ่มลาวปากดีไม่มีข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวว่าจะมีการจับกุมส่งตัวให้กับประเทศไทยหรือไม่ ล่าสุดกลับมีข่าวว่าคนไทยในประเทศลาวโดนถูกเนรเทศกลับไปประเทศไทยแทน จากสถานการณ์ปัญหาน้ำมันของประเทศลาวเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ได้มีการรายงานจากบริษัทปตท.ลาวจำกัด ปัจจุบันหลายๆปั๊มในประเทศลาวกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมันเนื่องจากได้รับผลกระทบจากภัยเงินเฟ้อ การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ยุ่งยากทำให้บริษัทต้องมีการจำกัดการนำเข้าน้ำมันทำให้คนลาวแตกตื่นพากันแห่ไปเติมน้ำมันบางคนก็กักตุนน้ำมันไว้สุดท้ายเป็นการเข้าใจผิดเอกสารฉบับดังกล่าวจากทางด้านของบริษัทปตท.ลาวจำกัดเป็นเพียงการแจ้งปัญหาภายในของบริษัทเองเพื่อส่งต่อแจ้งให้กับสาขาปั๊มน้ำมันปตท.ประเทศลาวให้รู้และทราบปัญหาดังกล่าวสุดท้ายเอกสารหลุดไปถึงมือสื่อลาวพากันตีข่าวไปต่างๆนานาว่าปตท.ลาวนั้นเตรียมจะขาดแคลนน้ำมันทำให้คนลาวนั้นเข้าใจผิดกลายเป็นกระแสดราม่าในสื่อสังคมออนไลน์ คนลาวจำนวนมากแห่มาโทษบริษัทปตท.ลาวที่ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับคนลาวมีคนลาวหลายคนอยากจะให้ทางการลาวนั้นลงโทษบริษัทปตท.ลาวให้สาสม บอยคอตปั๊มน้ำมันล่าสุดหลายๆสื่อลาวได้นำเสนอข่าวว่าผู้จัดการบริษัทปตท.ลาวถูกควบคุมตัวและถูกส่งกลับไปประเทศไทยแล้วยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นข่าวจริงหรือปลอม หรือเป็นเพียงการสร้างกระแสของสื่อข่าวลาวเพื่อให้คนลาวนั้นและคนไทยเข้าใจไม่ถูกกันเกี่ยวกับเรื่องนี้คนไทยไม่พอใจเป็นอย่างมากและต้องการเอาคืนคนลาวอย่างสาสมโดยเฉพาะแรงงานลาวในประเทศไทยที่อาจจะถูกผลกระทบไปตามๆกันและประเทศไทยควรจะงดส่งน้ำมันทำให้คนลาวจำนวนมากนั้นแห่คอมเมนต์กังวลว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอาจจะส่งผลกระทบต่อคนลาวย้อนหลังอย่างแน่นอน ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าเคยจ้างแรงงานลาวและเขมรเราน่ะพาไปทำบัตรเดินเรื่องให้ทุกอย่างพอทำบัตรเสร็จมันหนีเราไปทำงานที่อื่นเฉยเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราไม่รับพวกเนรคุณอีกต่อไปแต่กลับกันแรงงานมอญและพม่าช่วงโควิดเราไม่มีรายได้เราไม่ได้จ่ายค่าแรงเขาแต่เขาก็ไม่ยอมหนีไปจากเราเลย เราเลยซึ้งน้ำใจแรงงานมอญและพม่ามากซึ่งต่างจากพวกเนรคุณ เฉพาะบางกลุ่มนะไม่ได้เหมารวมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะหวั่นทำไมในเมื่อ ไม่เคยมองคนไทยในแง่ที่ดีและไม่เคยง้อคนไทยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เพราะไทยไม่เคยคิดว่าลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องมานานแสนนานแล้วรู้ตัวไว้ซะด้วยเชิญไปทำงานที่เวียดนามและเขมรโน่น เป็นพี่เป็นน้องกันไม่ใช่เหรอไม่ต้องมาหวั่นไหวหรอกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฝากถึงพี่น้องคนไทยได้โปรดเป็นหูเป็นตาช่วยตำรวจถ้าพบเบาะแสพบเจอแรงงานลาวและแรงงานต่างด้าวลาวได้โปรดช่วยกันแจ้งตำรวจกวาดล้างแรงงานลาวให้ออกไปจากไทยให้หมด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ